วันนี้มาอัปเดตอัปเดตอัปเดตนะครับ น้องสตังก็จะพามาอัปเดตวันนี้นะครับ อากาศร้อนๆเลยนะครับรถเก๋งเข้าใหม่มอเตอร์ไซค์เข้าใหม่หกล้อ หลุดจำนำนะครับหลุดแล้วหลุดแล้วนะครับ
หลุดจองแล้ว
พร้อมที่จะปล่อยนะครับ หลุดจองหลุดจองไม่ใช่หลุดจำนำ
<laughs>
อ่าตอนนี้รถ
รถเก๋งโตโยต้าจ้ะ
อ่า โตโยต้า
อันนี้ยังไม่ได้ลองขายตามสภาพหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
จ้ะ
เปิดได้ป่ะประตูหน่อย
ได้จ้ะ เป็นเกียร์ออโต้ อาจารย์เบื้องเครื่องว่าจ้ะเดี๋ยวนะ โอเค
ว้าว
แมน
เครื่องยนต์ระบบหัวฉีด สภาพไปเช็คเอง
แมนจ้ะหนึ่งหมื่นห้าพันตามสภาพ
เออหมื่นห้าพัน นะครับคัสซียังเหลืออยู่รถอีแตนนะ
เหลือจ้ะคัดซีอยู่ฝั่งนั้นก็มีจ้ะไปจอดฝั่งนั้นก็มี
เหลืออยู่นะครับเหลืออยู่ฝั่งนี้สองสองลำ
จ้ะ
สองลำสองลำ รถเก๋งตัวนี้มันถามจะเก๋งสปอร์ตยังเหลืออยู่นะ
รถเก๋งสปอร์ต เหลือจ้ะ
อะไร
คันนี้ป่ะจ้ะ
อ่า
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาทบ่
หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยบาท
แมน
มันปกติต้องไปเช็คเอาเนาะ
แมนจ้ะ
เช็คเอาเช็คเอาสามล้อไปแล้วบ่
สามรอบไปแล้วได้จ้ะ
ไปเรียบร้อยนะครับอ่ามาดูหกล้อของเรานะครับยังเหลืออยู่
เหลือตัวนี้อีซูซุเครื่องแปดห้าเครื่องดีด้วยจ้ะลองแล้วเครื่องดีแมน
จอง อ่าเครื่อง แปดห้า
เอกสารหน้าเล่มละจ้ะเพิ่นเอาใส่ซองสีน้ำตาลมาให้เลย
สามหน้าเล่ม
เครื่องดีกระบะสวยเป็นพื้นเหล็กตัวจ้ะ
พื้นเล็ก
แมนนี่นะพื้นเหล็ก ต้องเช็คแต่เบรกกับคลัตช์เท่านั้นล่ะจ้ะพอเพิ่นจอดนานแต่เครื่องน่ะดีเอาแบตมาติดก็ติดเลย
ตัวนี้เท่าไหร่นะราคา
สามหมื่นเก้าต่อรองได้จ้ะ
หมื่นเก้าต่อรองได้
แมนจ้ะ
สามหมื่นเก้าต่อรองได้ เติม
อันนี้มอเตอร์ไซค์ที่เข้าใหม่
มอเตอร์ไซค์เข้าใหม่นะครับ
ไทน่าโนวาสมายจ้ะ
นี่ยังไม่ได้เข้าไปโกดังเลยเพิ่งลงเมื่อคืนนี้นะครับ อ่ารถเก๋ง
รถเก๋ง รถเก๋งคันนี้ก็เข้าใหม่จ้ะ ตัวนี้
โตโยต้าโตโยต้า
แมน ตัวนี้เพิ่นว่าหนึ่งหมื่นหกพันบาทบ่จ้ะ หนึ่งหมื่นหกพันบาทตัวนี้น่ะล้อแม็กทั้งสี่วงเลย
ตัวนี้เครื่องสตาร์ทติด
ตัวนี้บ่ทันได้ลองจ้ะเจ้าของเพิ่นว่าติดอยู่แต่หนูบ่ทันได้เอาแบตเตอรี่มาลองเที่ย ภายในก็โอเคอยู่จ้ะ
เกียร์ธรรมดา
แม่น
ราคาเท่าไหร่ก็
หนึ่งหมื่นหกพันบาทจ้ะ
หมื่นหกพันบาท
แม่น แล้วก็มีกระบะคันนี้ล่ะจ้ะเข้ามาใหม่
กระบะมีสู้ป่ะนะ
แม่นจ้ะมิซู แอล สองร้อย
แอลสองร้อย
แม่นคันนี้เครื่องติดเครื่องติดขี่ได้แต่บอกก่อนเลยว่าอันมันอยากไอแน่แม่จ้ะมันอยาก ไอแน่
ได้กันเนี่ย
แม่นจ้ะหนึ่งหมื่นแปดพันบาทมีเล่มคันนี้
แปดพันบาทมีเล่ม
แม่นจ้ะ
ชี้ได้ป่ะนะ
ขี่ได้จ้ะก็ขี่อยู่
เงินแปดพันบาทไม่มีเล่มแต่ว่าเครื่องที่ไอดันเนี่ยี
มีเล่มจ้ะ ม ไอกับดันแน่เครื่องเครื่องก็จะรวมแน่ละจ้ะเพิ่นใช้งานทุกมืออยู่
ไอแน่ละ ใช่ครับ
ส่วนเครื่องดีเลยนั่นมาสด้ามังกรดำเล่มโอน
ตัวไหน
นี่จ้ะนี่นี่รถกระบะนี่แม่นจ้ะ
กระบะเนี่ยป่ะ
ตัวนี้ไปขับมาคุณเอจากจากสีบุญเรืองคุณเอจ้ะ ขับมาเลยแมนจ้ะ คันนี้เล่มโอนเครื่องดีมังกรดำมาสด้ามังกรดำ
ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ สองหมื่นเจ็ดพันบาทจ้ะล้อแม็กทั้งสี่วงเลย
สองหมื่นเจ็ดพันบาท
แมนจ้ะ
มีเล่มเอกสาร
พึ่ง แมน เล่มโอนเลยคันนี้
ร้านนี้มันเต็มรอไหม
แมนจ้ะล้อแม็กทั้งสี่วง
ของแย่พวกลาก
เพิ่งได้มาเมื่อวานนี่เองจ้ะคันนี้น่ะ
ดูฝั่งนี้ให้ดูได้ไหม
แม่นจ้ะบ่งามแต่ฟังนี่แล้วจ้ะ แต่นี่โอ้ตัวเครื่องดีอีหลีน้องว่าโอ้เหยียบออกดี ขับมาเลยจ้ะ
แต่ยังไงก็โทรสอบถามรถเก๋งเนี่ย
รถเก๋งคันนี้แม่นจ้ะหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทคันนี้น่ะจ้ะ
เข้ามา นะครับสนใจยังไงก็ทักนะครับ
แม่นกับ กับคันนั้นมาใหม่จ้ะ
ท่านไหน
อีซู เค บี
เจดีเท่าไหร่
เครื่อง นี่จ้ะสีขาวๆนี่
ที่ขาวเนี่ยป่ะ
แม่นเมื่อวานนี่เพิ่นมาขับฟรีตมอยู่นี่เด้จ้ะ
เออเขาล่องที่ตมว่าได้ไปว่าได้ไปซับ
แม่นจ้ะโอ้ย
ตัวนี้เท่าไหร่
คันนี้สองหมื่นสองมีเล่มจ้ะ
สองหมื่นสองมีเล่ม
แม่นนี่ห้อยเพิ่นขี่โอ้ยฟรีว่าสั่น เครื่องดีคือกันจ้ะตัวนี้ก็ได้ ขับได้ปกติ
สองมีเอกสาร
แม่นจ้ะ เพิ่นขี่เมื่อวานนี่ล่ะว่าสิเอาออกมาว่าซั่น
สนใจยังไงก็โทรสอบถามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้เป็นเท่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับรถเก่ารถใหม่ที่เราเขาลงไประบบขึ้นกันที่มาฝาก
ลงแล้วจ้ะ
ตัวนั้นเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นสองหมื่นสองต่อรองได้อีซูเคบี
เคดีเหมือนกัน
เครื่องดีแม่นจ้ะแต่ตัวนี้จะเป็นฟ้าทองเราด้วยจ้ะ
ฝาทองรถตุ่มไม่กว่า
แม่นจ้ะตัวนี้เป็นฟ้าขาว
สนใจยังไงก็ติดต่อน้องสตางค์เลยนะครับวันนี้ฝากไว้เป็นเท่านี้
จ้ะ
โอเคครับ